2025 Volkswagen Beetle Terbrau เป็นการกลับมาของรถยนต์คลาสสิกในรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองมากยิ่งขึ้น การออกแบบของรุ่นนี้ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ Beetle ที่เป็นที่จดจำได้ทันทีแต่ถูกปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น เทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด Beetle Terbrau ปี 2025 ได้รับการออกแบบร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Volkswagen ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะในมาเลเซียและไทยซึ่งชื่อ Terbrau นั้นก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพื้นที่เขตเทอร์เบราในมาเลเซียที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตรถยนต์รุ่นนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Beetle Terbrau รุ่นปี 2025 มีความโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดรูปวงกลมที่เป็นเอกลักษณ์และเสริมด้วยแถบไฟ DRL รอบโคมไฟท้ายเป็นแบบเลด3มิติที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย กระจังหน้าขนาดเล็กให้ความรู้สึกสะอาดตาและเป็นมิตร พร้อมกันชนหน้าทรงสปอร์ตและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ถูกออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ สีตัวถังมีให้เลือกมากกว่า 10 สีรวมถึงสีพิเศษแบบ two-tone ที่เพิ่มความโดดเด่นให้กับผู้ขับขี่แต่ละคน ภายในห้องโดยสารของเทอร์เบราได้รับการออกแบบให้มีความเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความสนุกสนานตามสไตล์ของ Beetle เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมด้วยการเย็บลายแบบ diamond cut ที่ให้สัมผัสระดับพรีเมียม หน้าจอ Infotainment กลางขนาด 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Beats Audio ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายพร้อมช่องเก็บของเพิ่มขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมระบบกรองอากาศ PM 2.5 ช่วยให้ห้องโดยสารปลอดภัยต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุดถึง 1,050 ลิตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล ด้านสมรรถนะของ 2025 Beetle Terbrau มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ DSG 7 สปีดให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถในระดับนี้ ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และหลังแบบ multi-link ให้การยึดเกาะถนนที่มั่นคงและนุ่มนวล ในด้านความปลอดภัยเทอร์เบรามาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ระดับสูง อาทิระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาพร้อมด้วยถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งด้วยเหล็กกล้าเทคโนโลยีใหม่ แม้จะมีขนาดตัวรถที่เล็กกระทัดรัด แต่ Beetle Terbrau สามารถสร้างความประทับใจได้จากความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง พวงมาลัยไฟฟ้าแบบแปรผันตามความเร็วทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ รัศมีวงเลี้ยวที่แคบทำให้การจอดหรือเลี้ยวในซอยเล็กเป็นเรื่องง่าย และระบบช่วยจอดอัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับขี่มือใหม่หรือมือโปรสามารถจอดรถได้อย่างสะดวกและแม่นยำ Volkswagen ยังใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยการออกแบบเทอร์เบราให้เป็นรถที่มีระดับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ พร้อมรองรับมาตรฐานยูโร 6 และสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับตลาดในประเทศไทยที่มีความตื่นตัวในเรื่องพลังงานทางเลือกและการลดมลภาวะ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,190,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถนำเข้าจากโรงงานในมาเลเซียที่มีคุณภาพสูง เทียบเท่ากับรถยนต์จากยุโรปแต่เหมาะกับสภาพถนนและการใช้งานของคนไทยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีแพ็กเกจรับประกันนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ 2025 Volkswagen